สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Final Cut ช่องคอนเทนต์หนังที่ทำมาเพื่อคุณ สืบเนื่องมาจากความผิดหวังที่มีต่อภาค สอง Joker Folie à Deux ผมเลยทำคลิปคอนเทนต์นี้ขึ้นมาทวนความจำอีกครั้งว่าภาคแรกนั้นมีความเหนือชั้นมากกว่าขนาดไหน และคิดว่าในชีวิตนี้ทอดด์ ฟิลลิปจะไม่มีทางทำอะไรเจ๋งๆแบบนี้ได้อีก โจ๊กเกอร์ปี สองพันสิบเก้า ดีทั้งในแง่ของบท ภาพดีเล่าเรื่องเยี่ยม ซื้อใจคนดูได้อยู่หมัด และที่สำคัญโดยเฉพาะการซ่อนนัยยะไว้ให้เรามานั่งแกะถอดความไว้ได้อย่างแนบเนียน ซึ่งมันทำให้เราดูหนังเรื่องนี้ยิ่งหลายรอบก็ยิ่งเจออะไร และยิ่งมีมุมมองใหม่ๆเกิดขึ้นทุกครั้งครับ และในคลิปนี้ผมจะย้อนเอา สาม ความสงสัยซึ่งเป็นคำถามใหญ่ที่เกิดขึ้นหลังจากได้ดูโจ๊กเกอร์ สองพันสิบเก้า จบ ซึ่งคำตอบนั้นทอดด์ ฟิลลิปผู้กำกับก็ได้ใส่ไว้ในหนังอยู่ตลอดทั้งเรื่อง แต่มันก็แนบเนียนจนยากจะทันสังเกตได้ในขณะที่ดูจบไปเพียงแค่รอบแรก นั่นคือคำตอบจากคำถามที่ว่า หนึ่ง เรื่องราวไหนในหนังเป็นเรื่องจริง แล้วเรื่องไหนคือเรื่องที่อาร์เธอร์เฟล็กจินตนาการขึ้นมาเอง คำถามที่สอง อาการหัวเราะของอาร์เธอร์เฟล็กมีฉากไหนบ้างที่หัวเราะจากอาการป่วย และฉากไหนที่หัวเราะตรงกับอารมณ์จริงๆ และคำถามสุดท้ายการกระทำไหนอาร์เธอร์เป็นคนทำแล้วมีเหตุการณ์ไหนบ้างที่โจ๊กเกอร์เป็นคนลงมือ อ้อก่อนเข้าประเด็น คือเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเนื้อหาที่ผมเคยทำไปแล้วตอนปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นเนื้อหาที่รวมอยู่ในคลิป สิบ ฉากโคตรชอบโจ๊กเกอร์ สองพันสิบเก้า ตอนนั้นผมตีความฉากที่ชอบไป เจ็ด ฉากครับ รวมกับประเด็นวิเคราะห์หาคำตอบของ สาม คำถามนี้ด้วย ในคลิปนี้วันนี้ผมเลยแยกเอา สาม ประเด็นคำถามนั้นออกมาทำ remaster ใหม่ เพื่อให้เห็นว่าทอดด์ ฟิลลิปทำโจ๊กเกอร์ภาคแรกไว้ได้ดีและยอดเยี่ยมมากขนาดไหน
Send in the clown.
โอเค มาที่ความสงสัยแรกจากภาคปี สองพันสิบเก้า เรื่องราวไหนในหนังเป็นเรื่องจริง แล้วเรื่องไหนคือเรื่องที่อาร์เธอร์เฟล็กจินตนาการขึ้นมาเอง ครับ เนื่องจากอาร์เธอร์นั้นมีอาการจิตปรุงแต่งแยกแยะเรื่องจริงกับจินตนาการไม่ได้ และผู้กำกับก็เลือกให้เราได้เห็นในสิ่งที่อาร์เธอร์เห็นด้วย หลังดูจบเราเลยพากันสงสัยว่าเรื่องราวไหนในหนังเป็นเรื่องจริง แล้วเรื่องไหนคือเรื่องที่อาร์เธอร์เฟล็กจินตนาการขึ้นมาเอง ที่เรารู้แน่ชัดอยู่แล้วคือเรื่องของโซฟีผู้หญิงที่อาร์เธอร์ชอบครับหนังนั้นได้เฉลยไปแล้วว่าฉากออกเดทด้วยกัน ฉากบุกไปจูบเธอถึงห้อง ฉากเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องที่อาร์เธอร์มโนขึ้นเองล้วนๆ แล้วฉากที่มีโซฟีอยู่อันไหนเป็นเรื่องจริงบ้าง ฉากเจอกันครั้งแรกในลิฟต์มีจริงครึ่งหนึ่งและมโนครึ่งหนึ่งครับ สังเกตว่าตอนที่อาร์เธอร์เดินเข้าลิฟต์เขากดปุ่มลิฟต์แทบทุกชั้น แต่พอโซฟีกับลูกเข้ามาลิฟต์ไม่ได้แวะหยุดที่ชั้นไหนเลยถ้าไม่สังเกตความแยบยลที่ซ่อนไว้เพียงไม่กี่วินาทีตรงนี้ หนังก็จะพาเราเข้าสู่โลกจินตนาการของอาร์เธอร์เฟล็กโดยไม่รู้ตัวซึ่งมันเจ๋งมากที่ผู้กำกับพยายามทำให้เรากลายเป็นอาร์เธอร์เฟล็กไปโดยปริยาย แล้วในฉากนี้มันเริ่มเป็นการมโนตั้งแต่ตอนไหน ก็ตั้งแต่ตอนที่ลิฟต์สะดุดครับ ก่อนหน้านี้เล็กน้อยถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นว่าหลังจากเข้ามาโซฟีเรียกลูกให้ออกห่างจากอาเธอร์ แถมมองเขาด้วยแววตาที่ไม่ชอบสักเท่าไหร่ แต่พอลิฟต์สะดุดโซฟีกลับเป็นฝ่ายชวนอาเธอร์คุยก่อน ผมเดาว่าอาเธอร์น่าจะแอบชอบผู้หญิงคนนี้มานานแล้วครับ ความทุกข์ในวันแย่ๆทำให้เขาจินตนาการสร้างความสุขขึ้นมา เพื่อเป็นเกราะให้ตัวเองมีชีวิตอยู่ได้ อาเธอร์จึงสร้างเรื่องของโซฟีขึ้นมา ตรงนี้ตัวเราเองที่นั่งดูอยู่ก็เป็นเหมือนอาเธอร์เลยครับ เราหดหู่ถูกทำร้ายจิตใจมาตั้งแต่ต้นเรื่อง พอมีโซฟีเข้ามาเราก็หลงเข้าไปในโลกแห่งเกราะป้องกันความเจ็บปวด โดยไม่ทันสังเกตว่านั่นคือสิ่งลวง พอใจเรามีความหวังมันก็มีความสุข ไม่กล้ามองหรือยอมรับความจริงด้วยซ้ำว่ามันเป็นยังไง โมเมนต์และอารมณ์แบบนี้คุ้นกับชีวิตของเราไหมครับ กลับมาที่อาเธอร์เฟล็กอีกฉากที่ความจริงกับจินตนาการเกี่ยวกับโซฟีผสมกันอยู่ ก็คือตอนที่อาเธอร์ไปเล่นเดี่ยวไมโครโฟนที่คลับ อาเธอร์ได้มาทำการแสดงที่นี่จริง และเขาก็จินตนาการมองเห็นโซฟีนั่งดูเขาด้วย ตอนที่เขาเล่นได้ห่วยคือเรื่องจริง แต่พอเข้าสู่ช่วงที่ผู้คนต่างหัวเราะกับการแสดงของเขา นั่นคือการไหลเข้าสู่การมโนของอาเธอร์ อาเธอร์ใช้โซฟีเป็นจินตนาการต้านทุกข์จนคิดว่าเรื่องของโซฟีทั้งหมดเป็นเรื่องจริง และเมื่อมารู้ในตอนท้ายว่าความสุขเดียวที่เขามีมันเป็นเรื่องหลอก อันนี้เจ็บมาก การจินตนาการของเขาที่เกี่ยวกับโซฟีอาจเกิดขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกสุดที่พวกเขาได้เจอกัน ซึ่งน่าจะเป็นเหตุการณ์ก่อนเจอกันในลิฟต์ ตอนนั้นโซฟีก็อาจจะดีกับเขาตามมารยาทเท่านั้น มันน่าเศร้าแค่ไหนที่ความใจดีเพียงน้อยนิดที่คนแปลกหน้าหยิบยื่นให้ทำให้อาเธอร์จินตนาการไปไกลได้ขนาดนั้น นั่นแสดงว่าอาเธอร์นั้นโดดเดี่ยวจริงๆครับ แล้วยังมีฉากอื่นที่ไม่เกี่ยวกับโซฟีที่เป็นเรื่องมโนของอาเธอร์อีกไหม ฉากไปชมรายการเมอรี่ตอนต้นเรื่อง หลายคนพอจะเดาออกอยู่แล้วครับว่าไม่ใช่เรื่องจริง แล้วฉากที่เมอรี่เชิญอาเธอร์ไปออกรายการจนนำไปสู่โศกนาฏกรรม กับฉากผู้ประท้วงต่างสรรเสริญอาเธอร์เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เรื่องจริงก็คือที่อาเธอร์ได้ไปออกรายการแล้วโจ๊กเกอร์ฆ่าเมอรี่ครับ ในตอนที่ดูภาคแรกจบใหม่ๆ หลายคนก็สงสัยกันอยู่ครับว่าเหตุการณ์นี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องมโนกันแน่ แต่พอได้ดูภาคสองเราก็ได้รู้แล้วครับว่ามันคือเรื่องจริง มีทฤษฎีหนึ่งที่ผมสังเกตมาตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบ นั่นก็คือทฤษฎีการสูบบุหรี่ของอาเธอร์ นี่อาจจะเป็นเครื่องหมายการแยกแยะความจริงกับจินตนาการของอาเธอร์ในเรื่องนี้ครับ อาเธอร์เป็นคนที่สูบบุหรี่จัดมาก นอกจากระหว่างการทำงานแล้วแทบทุกฉากเราจะเห็นว่าเขาสูบบุหรี่อยู่ตลอดเวลา แต่พออยู่กับโซฟีอาเธอร์ไม่ได้สูบบุหรี่เลย ไปชมรายการเมอรี่ตอนต้นเรื่องด้วย แต่กับตอนที่มาออกรายการช่วงท้ายเรื่องตอนที่เมอรี่เข้ามาทักทายเขายังมีบุหรี่อยู่กับตัว แม้กระทั่งตอนที่ฉากผ้าม่านเปิดออกเขาก็เพิ่งทิ้งก้นบุหรี่ เพราะฉะนั้นที่เขาได้ออกรายการและโจ๊กเกอร์ฆ่าเมอรี่คือเรื่องจริง นั่นคือคำตอบที่ค้นหาได้ในขณะนั้นนะครับ และภาคสองก็กลับมาตอกย้ำแล้วว่านั่นคือเรื่องจริงจริงๆ ส่วนเรื่องไม่จริงคือหลังจากนั้นครับ ฉากที่ผู้ประท้วงมาช่วยเขาจากตำรวจและสรรเสริญเขาฉากนี้ แก้ข้อสงสัยได้ด้วยทฤษฎีสุขและทุกข์ของอาเธอร์ อาเธอร์เคยพูดด้วยว่าชีวิตเขาไม่เคยมีความสุขแม้แต่วินาทีเดียว เพราะฉะนั้นตีความได้ว่าฉากไหนที่เขามีความสุข ฉากนั้นเป็นแค่จินตนาการของเขา และฉากไหนที่เป็นทุกข์นั่นคือเรื่องจริง เกิดเหตุจราจลขึ้นจริงจากการกระทำของโจ๊กเกอร์ครับ แต่ที่ผู้ประท้วงสรรเสริญเขาณตอนนั้นนะครับ สิ่งที่เขาขึ้นไปเต้นรำบนหลังคารถมันเป็นแค่จินตนาการ ยืนยันซ้ำได้ด้วยฉากตอนท้ายที่โรงพยาบาลโรคจิต ตอนที่นักจิตวิทยาถามเขาว่าขำอะไร อาเธอร์ตอบว่าแค่กำลังคิดมุก และมุกของเขาน่าจะเป็นตอนที่ถูกผู้คนที่ประท้วงช่วยกันสรรเสริญเขา ครับ มันไม่สำคัญว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอันไหนเป็นเรื่องจริงอันไหนไม่ใช่ แต่มันสำคัญตรงที่ว่าในส่วนลึกแล้วตัวคุณเองอยากให้เรื่องไหนเป็นเรื่องจริงมากกว่า ความสงสัยและข้อวิเคราะห์ที่สองจากโจ๊กเกอร์ปี สองพันสิบเก้า เรื่องการหัวเราะของอาร์เธอร์เฟล็กมีฉากไหนบ้างที่หัวเราะจากอาการป่วย และฉากไหนที่หัวเราะตรงกับอารมณ์จริงๆ เรารู้อยู่แล้วนะครับว่าอาร์เธอร์นั้นนอกจากป่วยทางจิตก็ยังมีอาการทางกายที่เรียกว่าภาวะ pseudobulbar affect หมายถึงภาวะที่ไม่สามารถควบคุมการร้องไห้และการหัวเราะของตัวเองได้ ผู้มีภาวะนี้อาจหัวเราะหรือร้องไห้โดยไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ใดๆเลย เช่น ร้องไห้เมื่อพบเรื่องชวนขบขัน หรือหัวเราะเมื่อเศร้ามากๆ และหากมีอาการรุนแรงมากผู้ป่วยอาจหัวเราะหรือร้องไห้ต่อเนื่องได้เป็นเวลานานโดยไม่มีสาเหตุได้ อาเธอร์มีอาการหัวเราะที่ไม่สัมพันธ์กับอารมณ์ การหัวเราะของเขาจึงมีให้เห็นเฉพาะตอนที่เขาเครียด โรคนี้ผลักให้เขาไปอยู่สุดขอบของสังคม คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจและไม่มีใครพยายามจะเข้าใจ แล้วในฉากหัวเราะของเขามีฉากไหนบ้างที่หัวเราะจากอาการป่วย และฉากไหนที่หัวเราะตรงกับอารมณ์จริงๆ ถ้าหัวเราะจากอาการป่วยนั้นแทบทั้งเรื่องครับ ฉากแรกที่ไปเจอจิตแพทย์ที่คอยให้ใบสั่งยา ฉากบนรถเมล์ ฉากเดินไปห้องเจ้านาย รถไฟใต้ดิน รู้ความจริงเรื่องแม่ ฉากเจอโทมัสเวนสองอย่างผสมกันครับ คือตอนต้นที่เริ่มหัวเราะนั้นมาจากเขาเริ่มเครียด แต่ต่อมามันเป็นการหัวเราะประชดชะตากรรมของเขาที่โทมัสไม่ยอมรับความเป็นพ่อลูกจากเขา ฉากเหล่านี้ล้วนแล้วมาจากอาการเครียดทั้งสิ้น พูดง่ายๆก็คือเมื่อเขาทุกข์เขาหัวเราะ และเมื่อใดที่มีเสียงหัวเราะในใจของเขากำลังร้องไห้ และมีฉากไหนบ้างที่อาเธอร์ไม่ได้หัวเราะจากอาการป่วยมีอยู่น้อยฉากมากเลยครับ ซึ่งน่าจะแยกออกได้สองช่วง คือช่วงก่อนที่เขาจะเป็นโจ๊กเกอร์และช่วงหลังจากกลายเป็นโจ๊กเกอร์เต็มตัวแล้ว ฉากก่อนเป็นโจ๊กเกอร์ก็คือฉากที่อาเธอร์ไปคลับครั้งแรกที่ไปนั่งดูการแสดงของคนอื่นแล้วพยายามจดรายละเอียดศึกษางานเดี่ยวไมโครโฟน ตอนนี้ถ้าสังเกตให้ดีการหัวเราะของอาเธอร์นั้นจะผิดจังหวะไปจากคนอื่นๆ ครั้งนี้เขาไม่ได้เครียดแต่เป็นการพยายามทำตัวให้เข้ากับคนในสังคม เขาอยากจะเป็นเหมือนคนอื่นๆ หัวเราะให้ได้แบบคนอื่นเพื่อที่จะได้ไม่กลายเป็นคนแปลกแยก
ใช้นามแฝงตอนไปสอนเวลาที่โดนทักข้างนอกจะได้ไม่หัน ดูจะได้ผลเพราะเวลาที่บ้านเรียกก็ไม่หันเหมือนกันเอาละ
การพยายามหัวเราะของอาเธอร์ในครั้งนี้ทำให้รู้สึกยิ่งสงสารเขาจับใจ นี่คือการหัวเราะที่ไม่ได้เกิดจากอาการเครียด แต่ก็ไม่ได้เกิดจากความสุขจริงๆเช่นกัน การหัวเราะที่ผสมความสุขอยู่ในนั้นด้วยมีอยู่ฉากเดียวครับ คือฉากสุดท้ายที่โรงพยาบาลจิตเวช อาเธอร์กำลังมีความสุขกับมุกที่เขาคิดขึ้น นั่นคือภาพความโกลาหลของบ้านเมืองที่จุดชนวนโดยน้ำมือของเขากับโจ๊กเกอร์ และตนเองกลายเป็นที่เชิดชู อาเธอร์สะใจกับเรื่องนี้และมีความสุขจริง แต่ภายในเสียงหัวเราะนั้นก็ไม่ใช่ความสุขที่หมดจด เพราะในส่วนลึกจริงๆแล้วเขาอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้มากกว่า การเกิดฉากการหัวเราะที่สุด epic นี้ คนที่ควรได้รับการชื่นชมคือนักแสดงที่ชื่อวาคีนฟินิกซ์ นอกจากฉากอื่นๆที่เขาเก็บรายละเอียดของตัวละครได้ยอดเยี่ยมแล้ว ระดับการแสดงอาการหัวเราะของเขายังเข้าขั้นอัจฉริยะ วาคีนสามารถสร้างเสียงหัวเราะได้มากถึงสี่แบบ คือเสียงหัวเราะที่มาจากอาการป่วย เสียงหัวเราะฝืนๆที่อาเธอร์ใช้เพื่อให้ตนเองอยู่ร่วมในสังคมได้ เสียงหัวเราะที่แท้จริงของอาเธอร์ตอนที่เขาเห็นตัวเองในรายการของเมอรี่ และเสียงหัวเราะที่ผสมระหว่างความเจ็บปวดกับความสุขในฉากสุดท้าย นี่เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าการแสดงของวาคีนนั้นซับซ้อนแยบยลและน่าทึ่งมากจริงๆครับ สุดท้ายทฤษฎีซ้ายขวาที่แยกความเป็นโจ๊กเกอร์และอาเธอร์เฟล็ก ตอนผมค้นพบข้อสังเกตนี้ผมทั้งว้าวและทั้งตื่นเต้นมาก ทอดด์ ฟิลลิปซ่อนอะไรแบบนี้ไว้ได้อย่างแยบยล ทฤษฎีซ้ายขวาเกิดขึ้นจากการที่ผมสงสัยว่า พวกเรารู้อยู่แล้วว่ามีโจ๊กเกอร์อยู่ในตัวอาเธอร์ แต่การปรากฏตัวที่ชัดเจนของโจ๊กเกอร์ครั้งแรกที่ปรากฏในเรื่องนั้นมันเริ่มขึ้นตั้งแต่ตอนไหน จากต้นเรื่องเราจะเห็นว่าอาเธอร์เป็นคนที่ต้องมีปมอะไรสักอย่างอยู่ในใจ และมันก็ทำให้เขากลายเป็นคนที่มีสองบุคลิกซึ่งอีกบุคลิกหนึ่งของเขานั้นเราต่างเรียกกันว่าบุคลิกโจ๊กเกอร์ หลายคนสงสัยว่าโจ๊กเกอร์มาอยู่ในตัวของอาเธอร์ตั้งแต่ตอนไหน มันน่าจะมาอยู่นานแล้วล่ะครับ แต่ในเส้นเรื่องของหนังชัดเจนจริงๆก็ตอนที่เขานั่งเขียนบันทึกอยู่บ้าน ปกติอาเธอร์เป็นคนถนัดขวาครับ สังเกตได้จากที่เวลาเขาทำอะไรก็มักจะใช้มือขวา การแต่งหน้า ไขกุญแจล็อกเกอร์ กดลิฟต์ แม้แต่การใช้เท้า รวมถึงการจดบันทึกอาเธอร์ก็ใช้มือข้างขวาตลอด จนกระทั่งถึงฉากนี้ที่อาเธอร์ใช้มือขวาเขียนบันทึกข้อความที่เป็นคำถามกึ่งบอกเล่าว่า สิ่งที่แย่ของการเจ็บป่วยทางจิตคือ อาเธอร์เขียนได้เท่านี้ครับ และก็พยายามหาคำตอบจนเขาเริ่มเครียด และการขยับตัวของเขาก็แปลกไปทันที จากนั้นโจ๊กเกอร์ผู้ถนัดซ้ายก็มาต่อประโยคให้จนจบ สิ่งที่แย่กว่าการเจ็บป่วยทางจิตคือคนอื่นอยากให้เราทำเหมือนเราไม่ได้ป่วย นั่นคือการออกมาของโจ๊กเกอร์ที่ชัดเจนมากในช่วงต้นเรื่อง ซึ่งฉากก่อนหน้านี้จะมีปรากฏออกมาอยู่หน่อยหนึ่งคือตอนเต้นรำกับปืน แต่ก็ไม่ชัดเจนเท่าครั้งนี้ครับ และถ้าสังเกตให้ดีหลังจากฉากเขียนบันทึก อาเธอร์มักจะใช้มือซ้ายและมือขวาสลับไปมาอยู่เรื่อย ซึ่งการกระทำอันไหนมาจากโจ๊กเกอร์และอันไหนมาจากอาเธอร์เรามาดูกันครับ ถูกไล่ออกผ่านตู้โทรศัพท์คืออาเธอร์ ฆ่าคนในรถไฟใต้ดินเป็นโจ๊กเกอร์ และคงไม่ใช่ความผิดพลาดของทีมงานอีกแน่ๆ ที่กระสุนที่ยิงออกมาจากปากกระบอกปืนมันเกินจำนวนที่ปืนกระบอกนั้นบรรจุได้ กระสุนเกินบอกอะไร มันอาจเป็นนัยยะบอกว่าการกระทำของโจ๊กเกอร์นั้นมักจะมีความเกินจริงผสมเข้ามาด้วย จริงๆแล้วชายคนนี้อาจเสียชีวิตตั้งแต่ในรถไฟแล้ว แต่ว่าตายที่ไหนผลก็ไม่ต่างกัน มาต่อที่ฉากแยกโจ๊กเกอร์กับอาเธอร์ครับ หลังยิงคนตายเสร็จที่ตกใจและวิ่งหนีเตลิดคืออาเธอร์ เจอบรูซเวนคืออาเธอร์ รับสายโทรศัพท์คืออาเธอร์ คิดแผนร้ายคือโจ๊กเกอร์ บุกห้องโซฟีคืออาเธอร์ครับ และเมื่อได้รู้ว่าโซฟีเป็นแค่จินตนาการ อาเธอร์รู้สึกว่าตนไม่เป็นที่รักที่ต้องการของใครเลย จึงปล่อยให้บุคลิกโจ๊กเกอร์ครอบงำอย่างเต็มรูปแบบ ฉากฆ่าเพนนีเฟล็กใช้สองมือพร้อมกัน ฉากนี้เหมือนกับว่าโจ๊กเกอร์กำลังต้อนรับอาเธอร์เข้าสู่โลกของเขา และในมุมของอาเธอร์มันเหมือนการประกาศว่าเขายอมรับด้านโจ๊กเกอร์ของตัวเองหมดแล้ว การฆ่าเพนนีก็เหมือนกับการฆ่าความเป็นอาเธอร์ให้ตายไปด้วย ฉากฆ่าเพื่อนร่วมงานคืออาเธอร์ และฉากไฮไลท์ของเรื่องฆ่าเมอรี่ก็ต้องเป็นฝีมือของโจ๊กเกอร์เท่านั้น สังเกตได้ว่าก่อนฆ่าเพนนีเฟล็กการกระทำที่ไม่รุนแรงมาจากอาเธอร์ที่มีบุคลิกอ่อนแอและยินยอม ส่วนความก้าวร้าวนั้นมาจากโจ๊กเกอร์ที่ชอบความรุนแรงและการต่อต้าน แต่หลังจากที่โจ๊กเกอร์สอนให้อาเธอร์ฆ่าคนเป็น อาเธอร์ก็สามารถฆ่าเพื่อนร่วมงานได้แบบไม่ลังเล ทั้งหมดนี้จึงอาจสามารถสรุปได้ว่าเมื่อใดที่ร่างนี้ใช้มือขวานั่นคือตัวอาเธอร์ และหากใช้มือซ้ายนั่นเป็นโจ๊กเกอร์ครับ อ้อลืมบอกอีกอย่างครับ ในความคิดของผมทุกการเต้นของอาเธอร์คือโจ๊กเกอร์นะครับ เต้นครั้งแรกกับปืนคือการออกมาแสดงความดีใจที่กำลังจะได้เห็นความรุนแรง ครั้งที่สองเต้นเพื่อรักษาไม่ให้อาเธอร์สติหลุดหลังจากฆ่าคน ครั้งที่สามเต้นแก้ผ้าฉลองการได้ครอบงำร่างมากกว่าอาเธอร์ และสุดท้ายเต้นฉลองเปิดตัวโจ๊กเกอร์ full power อย่างอลังการ ที่เจ๋งคือวาคินฟินิกซ์ในบทอาเธอร์สามารถเต้นแสดงอารมณ์ออกมาได้ถึงสี่แบบ และมันดูเท่ทุกฉากจริงๆ ครับ และนั่นคือความแยบยลที่ทำให้หนังโจ๊กเกอร์ปี สองพันสิบเก้า กลายเป็นหนังในดวงใจของนักดูหนังสายวิเคราะห์ตีความ ซึ่งขอบอกก่อนนะครับว่ามันคือการคิดวิเคราะห์ก่อนที่จะมีหนังภาค สอง เกิดขึ้นมา และถ้าหากจะหาคำตอบสิ่งที่สงสัยในภาค สอง ข้อสังเกตเหล่านี้อาจช่วยบอกคำตอบอะไรให้เราได้บ้าง หรือมันอาจไม่เกี่ยวอะไรกันเลย เพราะการจะใส่อะไรแบบนี้ไว้ในหนังได้อย่างแนบเนียนนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องใช้ทั้งเวลาและความเอาใจใส่ในทุกรายละเอียด ซึ่งใน Joker Folie à Deux ไม่มีสิ่งนี้ออกมาให้เห็นจากการทำงานของตัวผู้กำกับทอดด์ ฟิลลิปในครั้งนี้เลย แต่และถึงแม้ Joker Folie à Deux จะดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรซ่อนไว้ให้วิเคราะห์นัก แต่มันก็ยังมีประเด็นให้ตีความอยู่หลายจุด ซึ่งถ้าหนังฉายไปได้สักระยะหนึ่งแล้ว พวกเราเหล่าคนดูได้ดูกันไปจำนวนมากแล้ว ผมน้าเดี่ยวจะหยิบ Joker Folie à Deux มาวิเคราะห์ตีความแบบละเอียดอีกครั้งครับ ไม่แน่นะครับ การเข้าใจภาค สอง ได้ลึกขึ้น อาจทำให้หนังเรื่องนี้สามารถกลับมาสมานแผลที่ทำร้ายเราในขณะนอนหลับฟัง The Musical ในโรงหนังก็เป็นได้ครับ อ้อ สุดท้ายถ้าใครผิดหวังกับ Folie à Deux ผมแนะนำให้กลับไปดูคลิป สิบ ฉากโคตรชอบโจ๊กเกอร์ปี สองพันสิบเก้า ที่ผมทำไว้เมื่อ สี่ ปีก่อน จะพิมพ์ชื่อคลิปหรือกดปุ่มกลมบนขวานี้ไปดูก็ได้ครับ ดูจบเชื่อผมเถอะว่ามันจะสามารถสมานแผลจาก Folie à Deux ได้เยอะเลยครับ และถ้าหากคุณชอบการทำคอนเทนต์ของเรา ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพร้อมปุ่มกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากเรา สุดท้ายท้ายสุด ผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ